ก็ เรียนนะครับประธานในพิธี นะครับณ งานฌาปนกิจณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจคุณแม่จันทร์ ผิวแดงในวันนี้ เพื่อเป็นการประกาศ รำลึกถึงเป็นวาระสุดท้าย กระผมนายขวัญนาควงสุวรรณ มีความเกี่ยวข้อง เป็นหลานกับป้าจันผิวแดง หรือคุณแม่จันผิวแดง ขอนำประวัติ และคำอาลัย
ตาทั้งสองมองเจ้า
ของผู้ไว้ชน มาเรียนให้ผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อได้ทราบ
ในตอนที่เขา ทั้งสอง
โดยสังเขปดังนี้
ยัง
คุณแม่จัน
แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายของโต
หรือป้าจันผิวแดง เป็นบุตรของคุณพ่อจำลองผิวแดง
บ่
และคุณแม่จองผิวแดง
เวลาล่วงเลยมาเป็นฝากชีวิต
เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
ความหวัง ตั้งโต
มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมทั้งหมด
ว่ายังท้อ ก็ยัง
เจ็ดคน
มีเจ้า
ได้แก่ แม่จันผิวแดงผู้วายชน เป็นพี่ใหญ่สุด คนที่สอง
ยื้อเอาไว้
คุณลุงเบิ้มผิวแดง
ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา
ยังมีชีวิตอยู่ คนที่สาม
หยุดเบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู
นางเจียนผิวแดง เสียชีวิตแล้ว
้ว่ากำลังสิลา
คนที่สี่
ไกล
นางจีบศรีอ่ำเสียชีวิตแล้ว
ใจ
คนที่ห้า
สิขา ด
นางสายหยุดผิวแดง ยังมีชีวิตอยู่
ความเยือกเย็นเตือนใจคนเหงา
คนที่หก นางจันเพ็ญภูเจริญ
กำลัง
ยังมีชีวิตอยู่
หวาดกลัวอีหยัง
คนที่เจ็ด
ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า
นายบำรุงผิวแดงเสียชีวิตแล้ว แม่จันผิวแดงได้สมรสกับนายสายแจ๊ดนาลาว
ย้านต้องกลายเป็นคนทุกข์
ซึ่งมีบุตรหกคนคือนายบุญทิ้ง
กลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์
ปิ่นตระกูล นางบุญมาโตคง
แลกชีวิตคงบ่สำคัญที่มัน
คนที่สาม นางกนกวรรณจันเลือง
สิยื้อเจ้า
คนที่สี่
ไว้
นางน้ำอ้อยสุขคง คนที่ห้านางวันเพ็ญแจ๊ดนาลาว คนที่หกนางกฐินแจ๊ดนาลาว แม่จันผิวแดงได้ล้มป่วย โรคด้วยไต ความดันเบาหวานและเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเลาขวัญ และถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสุดท้ายทางโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา หมดหนทางรักษาการเยียวยา หมอจึงให้นำกลับมารักษาตัวที่บ้าน เพื่อรอวันสิ้นอายุขัย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด
บ่อาจหยุด
ได้นำแม่จันผิวแดงกลับมาดูใจและรอญาติญาติรวมตัวกันที่บ้าน
สายตาเจ้า
และในวันที่ สามสิบเอ็ด
กำลัง
ตรงกับวันพฤหัสเวลา
ลา
สิบห้า นาฬิกา รวมอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี การจากไปของแม่จันผิวแดงในครั้งนี้ สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่บุตรธิดาและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง
คนมัวบ่ฮู้
ท่านผู้เกียรติที่เคารพ
กำลัง ว่ากลัวอีหยัง
ชีวิตและความตายเป็นของคู่
ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืน
กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นต้องมีตาย
ต่อไป โดยบ่มีเจ้า
ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย
ย้าน กลายเป็นคน
ถูกความเกิดความเจ็บความแก่เบียดเบียน
ตัวน้ำ ตาซึมไปจนนิรันดร์
ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา
แลกชีวิตคงบ่สำคัญทำไม
ครั้งถึงการกำหนดแล้ว ก็จะต้องแตกทำลายไป
เจ้า
พระพุทธศาสนิกชนพึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขชีวิตในปัจจุบัน
มัวบ่
และเป็นที่พึ่ง
กำลัง
ในโลกเบื้องหน้า
อีหยัง
ในสมปลายภพ
ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป
โอ้อะไรใจหาย มาไกลกลับ
โดยบ่มี
ลูกลาลับจากไป
เจ้า ย้าน
ใจห่วงหา
เป็นคน
ขอให้แม่ไปดีขวัญชีวา
ไปจนนิรันดร์
สู่ชั้นฟ้าเมืองมน
แลกชีวิตคงบ่สำคัญทำไม
แดนวิมาน ด้วยอำนาจแห่งคุณศรีพระรัตนตรัยและบุญกุศล คุณงามความดีที่แม่จันผิวแดงที่ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา
ก็ยื
ตลอดกับบุญกุศลบุตรธิดาและญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศ ในกาลเวลาครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัยส่งให้แม่จันผิวแดง ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในทิพย์วิมานสุคติสถาน ในสัมปายภพด้วยเทิน ในวาระสุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมจิตอธิษฐานเพื่ออุทิศ ส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่จันผิวแดง ให้ไปสู่สุคติในสมปลายภพ ด้วยการยืนไว้อาลัยประมาณหนึ่งนาที ด้วยความเคารพพร้อมเพรียงกัน ขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญให้กับ พิธีกรนะครับ
พระนี่ล่ะ เฮ้ยพระนี่ไปทำอะไรวะเนี่ย โอ้ยพระนี่เข้าไปทำอะไรเนี่ย
เดินยากนะ เดินยาก